ไม่มีใครไร้ค่าในมือโจโฉ ทำไมกองทัพของโจโฉถึงแข็งแกร่งที่สุดในสามก๊ก คำตอบไม่ได้อยู่ที่เขามีเงินมากที่สุด หรือมีทหารเยอะที่สุด แต่อยู่ที่เขากล้าทำในสิ่งที่คนอื่นไม่ทำ นั่นคือไม่สนหัวนอนปลายเท้า ในยุคที่คนวัดกันที่ชาติตระกูล โจโฉกลับประกาศก้องว่าต่อให้เจ้าเคยเป็นโจร เป็นคนอกตัญญู หรือต่ำต้อยมาจากไหน ข้าไม่สน ขอแค่เจ้ามีความสามารถ ข้าพร้อมจะปูพรมแดงต้อนรับ โจโฉมองทะลุเปลือกนอก เขาจ้างนักรบเดนตายมาเป็นองครักษ์ จ้างคนขี้เมามาวางแผนกลยุทธ์ เพราะเขารู้ว่าเพชรก็คือเพชร แม้มันจะเปื้อนโคลนอยู่ก็ตาม Put the right man on the right job คนเก่งบู๊ให้ไปรบ คนเก่งคิดให้ไปวางแผน ไม่มีใครไร้ค่าในมือโจโฉ เมื่อคนเก่งมารวมตัวกัน และได้ทำงานที่ตัวเองถนัด กองทัพนั้นไร้เทียมทาน นี่คือเหตุผลที่โจโฉครองแผ่นดินส่วนใหญ่ได้สำเร็จ